สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่น้อยมาที่เพลินวานนะคะ เพลินวานที่หัวหิน ถ่ายรูปไหม มีก๋วยเตี๋ยวเพลินวานอร่อยแม่กินแล้ว คือบริเวณข้างในของเพลินวานนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว ย้อนยุค ย้อนอดีต นั่นไงแข็งหลอดแข็งหลอด
ผมอยากกินแข็งหลอด
เอาสิ เอาสิ ไม่ต้องรีบร้อนลูก มันมีแค่นี้แหละเพลินวาน เดินช้าๆก็ได้ เอาน้ำอะไร มีตังค์ไหมเอาตังค์ น้ำแข็งหลอด
เอาแดงเยลลี่ค่ะ
อ่ะ หนูเอาไหม สั่งพี่เขา
อันนี้มีเขียวมีส้มมีแดง
ไอติมหลอด ไอติมหลอดนะคะ 10 บาท
แล้วก็ ฝั่งนี้มีน้ำผึ้งผสมมะนาว แล้วก็ลิ้นจี่องุ่น กล้วย
แดงเยลลี่ไม่มีเหรอ
แดงเยลลี่หมดครับ
เอาน้ำผึ้งผสมมะนาว
น้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ
หนูเอาไหนลูก จ่ายตังค์น้องด้วย ขอบคุณค่ะ อยากกินอยากชิมต้องมานะคะ ร้านแรกจ้า ร้านต่อไป ร้านต่อไป นี่ ดูเขาปั้นเนี่ย น้ำตาลปั้น
ฮะ
เดี๋ยวมาดู
อะไร ไม่เป็นไรเสียมาด้วย เสียใจ
Hello.
ป้าจะกินก็กินไม่ต้องกัน
Itu tang sidik dengan เงินทอน เงินทอนไม่ได้ เดี๋ยวsidik ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว
Tak apa ni itu ใช้จ่าย เดี๋ยวรวมทอนเท่าไหร่เมื่อกี้ ถือไว้เลยนะ ก็ออกเลย
สวยเนาะ
นี่เป็นเบียร์ดุยนี่
ทำซะจนแบบไม่อยากจะกินมันอะ
นี่ดุยอะไรนี่
เสียดายความสวยงาม
โจ้246
เอาว่า
เบ็ดตาจับน้อง La ilaha illallah, nyanyi tak boleh
ดูดละลายแล้ว ดูดไอติมนะ
ป้าไอติมดูดไอเดะดูดไอติม
นี่ ตัดทีเร็ว
การปั้นน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อจ้าได้รักจากใจจ้า